สวัสดีค่ะไหวสงค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกันกับช่องน้องสีนวลเมืองยาง อีกเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้ตื่นแต่เช้านะคะ เพื่อที่จะไปเตรียมของเตรียมอะไรต่างๆนะคะ เพื่อที่จะไปขึ้นบ้านใหม่คุณปู่วันนี้เนาะอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะคะนี่ก็ได้ตื่นมาหน้าสดนะคะเพิ่งล้างหน้าเสร็จแล้วก็ หยิบมา อ่าดูนะคะมานั่งเฝ้าข้าวนะคะนี่จะเป็นข้าวเหนียวนะคะแล้วก็ข้าวอ้อยนะคะข้าวอ้อยสุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้าวอ้อยจะหน้าตาน่ากินหรือน่ารับประทานสักแค่ไหนนะว่าทำข้าวอ้อยนะคะถ้าใครมาบ้านก็เลี้ยงเขาอะไรเงี้ยแล้ววันนี้ก็ต้องทำกับข้าวหลายอย่างอีกด้วยนะคะอ่าเพื่อที่จะเอาไปป่าเอาไปฉลองขึ้นบ้านใหม่อะไรอย่างนี้เนาะอ่าก็มีเดี๋ยวน้องสุนจะปรุงข้าวอ้อยก่อนนะคะ คุณแม่ปรุงค่ะไม่ใช่น้องสุนปรุงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวอ้อยนะคะ นี่จ้า
โอ้โห
ข้าวอ้อยข้าวอ้อย เพื่อไปขึ้นบ้านใหม่นะคะ ขึ้นบ้านใหม่คุณปู่นะคะอันนี้จะเป็นถั่วลิสง
ความช้าง นี่ก็จีนำ
น่าจะร้อนมากเลย
อืมปลาเนาะนี่ก็จีนำ
อืม นี่จ้ะโอ๊ย นี่นะคะก็จะเป็นข้าวอ้อยนะคะ ข้าวอ้อย อันนี้เราจะนึ่งข้าวไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะแล้วก็ผสมกับอ้อยทิ้งไว้นะคะแล้วค่อยมานึ่งวันนี้นะคะ อันนี้ก็เพื่อ ให้มันเย็นเนาะ น่ารับประทานมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วลิสงนะคะถั่วลิสงเราไว้ใส่ตอนมันเย็นนะคะ แล้ววันนี้ก็ทำกับข้าวนะคะก็เดี๋ยว ผู้ชายเขาอะเออจะไปก่อบ้านคุณปู่ก่อนนะแล้วเราก็เตรียมกับข้าวนะคะเพื่อที่จะเอากับข้าวไปแล้วก็ไปฉลองขึ้นบ้านในป่านะคะ ในป่าช้านะคะ อันนี้วันนี้จะเป็นครั้งที่สองในชีวิตที่เข้าไปในป่าในป่าช้านะคะ ป่าช้าหรือป่าเฮียวหรือป่าจ้าเออไม่ใช่หรือ ป่าเฮียวนี่แหละนะคะ ป่าเฮียวป่าเฮียว นี่นะคะอันนี้คือตื่นมาหน้าสดนะคะตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้านะคะ ตื่นมาล้างหน้าแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรนั่นก็มาช่วยคุณแม่เตรียมของนะคะ คุณป้าก็ขึ้นมาแล้ว จ้ะ กระดองแค่แค่ตัวเรา แบบนี้ให้มันเย็นก่อนเนาะ แล้วค่อยก่อนที่เราจะมาห่อแล้วก็ โรยถั่วลิสงที่ปั่นไว้แต่เมื่อวานนะคะนี่เตรียมไว้แต่เมื่อวาน อันนี้ยังเป็นอ้อยอยู่เลยอะอ้อยที่เขาขุดเยอะไงแล้วมันก็ไม่หมดนะคะ ว่าเราทำข้าวแค่ เท่าไหร่ไม่รู้อะเอออ้อยมันเยอะเกินก็เลยไม่ไม่ได้ใส่หมดนะคะ นี่จ้ะ นี่นะคะ
Gọi chứ chót thì đi chót thì nó xa hảo hồ này
อ๋อ เออก็มัน
anh chót cả nó
เด็ดผัก นี่นะคะกับข้าววันนี้
อืม
มีผักหลายอย่าง
เอาหลายกว้างหลายกว้าง สองกว้าง อืม
Con chót anh không muốn này thì con nó học thì con
มีผัก หลายอย่างเลย
không muốn cái lên cho mà mà ông con anh được học nó nam hả nó không biết nó
เฮ้ยอ๋อนี่มันใส่นั่นแล้ว
sẽ nớ nó đang bự
เสนอไง
quá xuống này mình
อ๋อ
mình bán ổn định nó
อืม อุ่นเตียว อันนี้อันนี้ปลาเช้ามาใครมา
ừ,เดียวมาก
อ๋อ
ของมันยิบมาสิ้นเสียง
อ๋อ
แล้วใส่ในชากา มันก็ที่โถงเนี่ยเนาะ
อืม
เราอันก้นเฮ็ดเลยที่ไปกินของไอ้เยี่ยมคนไหนเนาะ
อืม
แล้วก็ใช้คนของ สักหลงหุ่นเจีย
อืม นี่นะคะทุกคนอันนี้ก็เตรียมแล้วนะคะนี่ อันนี้จะเป็นเบียร์นะคะเบียร์ของเบียร์จีนนะคะคุณปู่จะชอบนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเราก็จะเตรียมแบบนี้ไปนะคะแล้วก็ค่อยไป เอ่อไปจัดที่ในในป่านะคะอันนี้ก็จะเป็นทุเรียนนะคะทุเรียนแล้วก็มีสับสับปะรดแล้วก็มี มะม่วงนะคะแล้วก็ อันนี้จะเป็นเหล้าขาวนะคะ คนคนที่เขาไปขึ้นบ้านใหม่คุณปู่เขาเขาจะไปกินฉลองกันในป่าไงเออแบบไปกินก็จะมีข้าวนะคะ นี่เตรียมเตรียมถ้วยเตรียมตะเกียบเตรียมช้อนอะไรไปหมดแล้วนะคะ แล้วเราค่อยไปจัดที่ในป่าแล้วก็ อ่า แบบเราก็กินอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็กินเขาก็กินอะไรอย่างงี้เนาะนี่ก็เดี๋ยวเราค่อยไปนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ นี่ญาติพี่น้องนะคะ ที่เป็นผู้ชายนะคะกำลังจะไปทำบ้านสร้างบ้านให้คุณปู่นะคะนี่ก็ได้มารวมตัวกันแล้วนะคะ ส่วนคุณพ่อยังไม่ได้ทานข้าวนะก็เลยตั้งโต๊ะนี่เพื่อที่คุณพ่อทานข้าวก่อนนะคะ ก่อนไป แล้วถ้าเขาแบบว่าอ่าทำบ้านให้คุณปู่เสร็จแล้ว สร้างบ้านให้คุณปู่เสร็จแล้วเนาะไปเก็บกระดูกแล้วสร้างบ้านเสร็จเราก็จะเอา เราก็จะเอากับข้าววันนี้ตามไปทีหลังนะคะ แล้วก็ไปเตรียมกับข้าวนะคะ ให้ทั้งคุณปู่แล้วก็เรานะคะ ก็ไปกินพร้อมกันอะไรเงี้ยแบบว่าเออเนี่ยเรามาฉลองขึ้นบ้านใหม่คุณปู่นะอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ สั่ง มีคำสั่งอะไรก็สั่งกันอะไรอย่างงี้เนาะ
นี่
เลยนะคะก็ คุณพ่อทานข้าวเสร็จแล้วน้องสนก็จะมาทานข้าวนะคะนี่ไม่กินข้าวไหม ทานข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าตื่นมาแต่เช้ายังไม่ได้ทานอะไรเลย
เสียงไอ้แก เสียง
พูดค่ะ ตอนนี้ อ่า คุณผู้ชายเขาก็ ไปแล้วนะคะ ไปทำสร้างบ้านให้คุณปู่แล้ว ถ้าเขาเสร็จแล้วเขาถึงโทรมาหาเรา เราค่อยเอากับข้าวไป พูดหลายรอบแล้ว เดี๋ยวคนฟังจะแบบรำคาญเรา
กินทุกอย่างเป็นผู้กิน เขาว่าเนี่ยฮะกินหกหก เขาอ่อยนี่ใส่กับซิบห่อคนเขาเขาที่เป็นสิบสองห่อคนเขาเขาหาคนห่อ หาห่อนั่นก็ลื้อน่ะอย่างคนนั่งกินนี่น่ะ เพี้ยนมาถึงอ่ะข้างในก็
ก็
ข้างในก็ ช่วยสมมติว่าแล้วก็
โอ้ เฮ้ย
ปลาก็แสงออกมาแล้วคนนึงหมักง่ายจังเราก็ใส่ของอ่ะ เออหยิบอันนี้ อ่ะ วักหวานใส่กันสมมติอ่ะ
เออ
เออ
ก็เอามาเอาเถอะมันมีกันน่ะ
มันหายกินโตไว้เอานี่เฮียนหักว่าก็ มึงบอกก็กวักกันกวักนำเลย
ตอนนี้ก็กำลังจะไป แล้วนะคะ เอากับคงกับข้าวไปตอนนี้ ตอนนี้เขาก็อืม สร้างบ้านให้คุณปู่เสร็จแล้วนะคะ ก็โทรมาบอกนี่แล้วก็เอากับข้าวไปนะคะ นี่เพื่อที่ไปฉลองนะคะ ทุกคน ฉลองขึ้นบ้านใหม่คุณปู่นะคะนี่ ผู้หญิงก็ไปกันแค่สามคนนะคะ น้องสนวยแล้วก็คุณป้าแล้วก็ลูกสาวคุณป้านะคะ
要啊，打死个打了啊，哇！
นี่นะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปดู ป่าเหี่ยวนะเขาจะเรียกป่าเหี่ยวป่าช้าเนี่ยนะคะ นี่
你他空一空用哈，现在个打了呀，他们了你。
โอ้
อันนี้เป็นถนนไปไล่ไปนานะคะนี่
เออ ยาฉันยาน่ะหมกมั้งน่ะ โอ้
ถนนไปไล่ไปนา
กวางซื้อกองหลงกองน้อยอ่ะ
นี่ถนนทางนี้ก็ปิดด้วยนะคะถนน
เฮ้ยพี่ตังออกกันตั้งไหนนะ
ถนนทางนี้ก็ปิด
เดี๋ยวก็มาตรงนี้ฉันก็รู้เอาชายเอาฝุ่นเอาชายจ้ะ
เนี่ยแหละ เมื่อกี้เราไปซื้อ เราก็ต้องเอาทรายใช่ไหมแล้วก็อิฐแล้วก็ ปูนนะคะเพื่อที่จะไปก่อ ก็เอาไปยากมากนะคะเพราะว่านี่ถนนมันไม่ได้ไปง่ายๆนะคะ
โอ้ยหลอนมันเนอะสวย
อือหือ โอ้โอ้ โอ้ตัว นี่นะคะเนี่ย ถนนก็ไปทางไร่นี่เลยนะคะ น้องสีนวลรอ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  นานมากนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงแล้วนะคะหลับเพิ่งตื่นนะคะหลับตื่นแล้วหนึ่งตื่นนะคะ
เป็นน้องโคชัยโคช่างกันเพื่อน โอ้ตีทำมามา
อันนี้ก็เป็นพัก
อันนี้ซื้อกิน
แล้วก็ช่วยมันนะ
อืม
เอาเลย ไหนเหรอ
เออเอามาเลย
เขาทำนำก็ไม่
เออแล้วเคเคชื่อกินนะตอนนั้นสิย้อน
เออเคนี้แหละ
เออฮะ
ของก้นกิน อันนี้ซานอันนี้เป็นของอันนั้น
เออ เออสิย้อนเอาหวานมาตั้ง
เตรียมมาอีกนั่งก่อนใจเขาใส่แล้ว
มาพี่คำตั้งใจนะ
อ๋ออันนี้เวียนนั่นก็เลยเอาหวานนี่เลย
มันจะมีเป็นมาลายเขาเอาลงลง
เดี๋ยวเอาใส่ว่าเอาใส่หนึ่งเอาหนึ่งเอาหวานใส่
อืม เธอเงียบไป
น้ำแพง
เงียบก็ ตัวดีๆนึงเงียบกว่าน้ำตัวเงียบอีกที่หมด
ล็อกล็อกหาย อ่าเดี๋ยวนี้เนี่ย
เอาทุเรียนมาเลยที่ใส่ทุเรียน
แต่ที่กว่าหากวกเนี่ย
เออ
เออ
ให้หาฝืนให้หากว้างเอาใส่เยอะนะ
ถึงเลยว่า
โอ้เขาตุ้ยควักเลยเขาตุ้ยหวานเขาตุ้ย โอ้สิย้อนจวนนะ นะ เขาอ้อยก็ใส่
อ่าทุเรียน
ทุเรียนหมักทุเรียน
แต่ก็ได้เจือเนี่ยฮะ
มังในหน้าของประตุย
หอยแล้วอันนี้หนึ่งจวกเนี่ย
เออ
ยานี่กินได้เยอะเลยหกวันเนี่ยน่ะ
อ๋อยอดผมจะเลี้ยงเขาหนูตรงสองวันสามวันครับวัน
ก็
อย่าพอดีไม่อยากน้ำ
ก็มันเอาใส่อันนี้ก็ได้หรอฮะ
อืมน้ำ
เอาใส่อันผืนได้ก็เนาะงั้นไม่กินอ่ะ
เออใส่ผืนนั่นกันนะ
ถุงทุ่งไปนะ
แต่เขินกวนกวนเนี่ย
ฝืนกูเอากูเอาอย่างไรก็กำชุกกระจอก
ยากำก็ถูกกินหนูนะ
เขาจะทำก่อนมันเขาปัดเขาปัดไว้นะ ผมพี่ก็เนี่ยใส่เสีย
เออใส่เสีย
อันนี้อันนี้
หนึ่งเฟิร์น
มันนี่ก็นะ อืม
คนนี้เอากับยายเตียนปอปีซ้ำด้านเขาคุดอยู่นั่นเนี่ย
สองห่อนี่เอาใส่ มีตี
เจียวแน่
อันนี้เขาไม่ได้กินมันก็ไม่ใส่ ใส่ข้าวจีนี่เออจีข้าวจีนี่ใส่ได้
เจอน้ำเขามาเลยเขาหาไม่มีนะ
น้ำก็เอามาน่ะ
สิ่งที่มันจะมีวะ น้ำเขาใจอยู่นะน้ำเขาก็นะอย่างไรสัก ทีนี้นี่นะ
เฮ้ย เอาเลยสีนเอาหน้าเอาข้าวใส่ นั่นนี่
ข้าวเจ้า
นั่นข้าวเจ้านะ
นี่นี่นี่ข้าวเจ้าตรงนั้น
เออเอาข้าวเจ้าใส่ปูอ่ะใส่
ปูกินข้าวเจ้าอ่ะ
ใช้กันในของเขาตัวนี้
เพื่อนี่ก็ให้ทางวัน
เขาไม่ขี่เลยเนาะมันคักนี่
อันนั้นที่ไหนนะ
นี่ที่มีสองอัน
ใส่ใน เมว่าห้ามที่กับใช้ปูห้องก้อยก็ไหลว่า
ว่าน่ะ
ตังเนาะ
เออ
นี่ใส่อันนี้เราใส่คือหมักน้อยหน้าอ๋อนี่มีนะ
เจ้าเร็วแล้ว
เพื่อน เจ้าเพื่อนไหนที่นั่นที่เราก็ได้
นี่เขามา ปลาหนึ่งแสงมานะ
เออปลาเขามา
ยังไม่ถูกอ่ะใส่ละ
มันเนื้อมัน มันไม่นานแล้วเนี่ย
เจ๊นะเคที่ตั้งให้สังแทง
เจ๊ว่า
นี่หนึ่งว่าถอดใส่ก็ช่วยขึ้น
มันซึ่งยังปิ่นนะนี่ปิ่นมาก
อันนี้
ครับปิ่นมือมันซึ่ง
เรามามันปิ่นไปเคยเนาะ
เออมาเขามัน
ไทยลามไทยลาม
อืม
เพิ่นนะ
หนึ่งสอง สามสี่โอ้ห้าหกนี่ไงสีนวลมักนะ
หาได้หาได้หาได้
เออ
จัดจืดในปัญหาเฟิร์น
โอ้อันนี้เขาไม่กินกัน
เดี๋ยวเป็นนั่งข้างกันดีอ่ะ
เออใส่เตียนเคยข้ามมันนะเนาะเนาะ แล้วก็เอาปูนมาเริ่มจังตา
เดี๋ยวมานี่ค่ะ
โยงกันลิ้นเหอะ เอามือห่อ
จังซีมันจือยงจังสั้นโอ้
เอออันตามหาละ
เออป่วยมันมาในคืนนั้นใหม่
โหได้ผู
ขึ้นบ้านใหม่
กินเขา
เงินใหม่ห้องผูกลางยามั่งห้องเจ้าวันเจ้าผงก็มากินเขาเลย
เห็นเขา กินเออ
ยาเราปียานะ
คืนนั้นใหม่เนี่ย
ยาแล้วยาเปิดท้ายยาแล้ว
มึงมักปียากันนะ
เออมาเออเวลาเขามา
เป็นจีนมันไหนจีนมันตัวอยู่นะฮะ
อืม
ขึ้นยืนนี่ก็เฮ็ดไฟให้เขาอ่ะ
นี่นะคะก็
เอออันนี้สีเฟินนี่ดีชื่อจีนเฟินนี่ว่าเลยต่างที่มันลง
เตือ
ชนะลงมาอยากกินยามตัวเนาะมันมันน้ำเฮานี่เนาะ
ให้เรา เออน้ำก็มาใส่
แล้วสั่งมาแล้ว นี่ ขึ้นบ้านใหม่ค่ะคุณปู่วันนี้มาขึ้นบ้านใหม่นะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นผู้ที่ผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ใหญ่บ้าน
เห็นไหม เนี่ย นำ
ของผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะ
นำลองมัน
นี่น้ำตะขาตุ้งเฮใช่ละ
เอาเราอ่ะ
อ่า เจ้าบ้าน ผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ใหญ่บ้านนะคะ
มาเลย
ใหม่มาเนอะเจ้ากันมาครับมากินมา
เออน้ำ
ผู้ใหญ่บ้าน
มัน จงออกไปยังไง
ฮะ
นี่นะคะตอนนี้ก็
ว่าพ่อเนี่ยพอกาว่าไง
เราก็น้องสวนกลับนะคะแต่ส่วนผู้ชายเขาก็จะอยู่กินที่นี่ก่อนนะคะ แต่ว่าเหมือนกินฉลองร่วมกับ
ไปกินกับมาวันเนอะ
เขาอะไรเงี้ย
มาหับต้านเขาว่าเนอะ
อันนี้รู้ ของตัวนี้รู้ของคนนี้เขากินกันหนักนะ
สองคนนี้ก็ มาหับต้านมาหับกินเจ้าวันเจ้าโขงเจ้าวันเจ้าเบิ้ล
นี่นะคะก็ได้กลับจากป่าแล้วนะคะก็มาไหว้พระในวัดนะคะก่อนจะกลับบ้านเนาะถ้าเขาไปป่ามาอะไรเงี้ยต้องมาไหว้พระในวัดก่อนถึงจะกลับบ้านได้นะคะ ตอนนี้ก็
ช่วยมาเป็นหลัง
กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะไป
นี่แคบมาแล้วเจ้าเพราะว่ามาแบบมา
ตั้งโต๊ะกับข้าวกินข้าวกันที่บ้านเอ่อที่บ้านอีกด้วยนะคะกินข้าวที่บ้านกันก่อนเพราะตอนนี้ก็ที่บ้านก็มีคนเยอะอยู่เหมือนกันนะคะห้าหกเจ็ดคนอ่าแล้วก็ผู้ชายเขาก็กลับจากป่าก็เขาก็ จะมาตั้งโต๊ะกับข้าวกินที่บ้านเพราะที่เขากินที่ป่าเขาก็แบบว่ากินแบบว่าไม่ไม่ได้กินอิ่มอะไรเงี้ยกินแบบว่าเหมือน เหมือนกินฉลองกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่ได้กินอิ่มเต็มท้องอะไรอะไรนะคะก็ นี่จ้ะ วันนี้ก็เสร็จแล้วคุณปู่ก็ได้บ้านใหม่แล้วนั่นเองเห็นไหมอยู่ใกล้ๆคุณย่าเลยนะคะคุณปู่ <laughs> คุณปู่อยู่ใกล้ๆคุณย่าเลย นี่เลยนะคะอันนี้ก็เป็นโต๊ะกับข้าวที่บ้านนะคะ โต๊ะกับข้าวที่บ้านนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหล้าขาวของผู้ชายเขานะคะ นี่เหล้าขาวเมืองเชียงตุงนะคะนี่อันนี้เมนูวันนี้ก็จะมี น้ำพริกถั่วลิสงนะคะน้ำพริกถั่วลิสง แล้วก็ เครื่องผักเนาะผักลวกกับน้ำพริกแล้วก็มีเนื้อนะคะแล้วก็จะมีแกงขาหมูนะคะแกงต้ม อ่าเขาเรียกอะไรนะต้มยำนะคะต้มยำขาหมูพื้นบ้านนะคะ นี่ นี่นะคะก็ วันนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนก็น่าจะ
งอกงอกงอก
ทุกคนก็อาจจะเห็นเนาะว่าเป็นยังไงยังไงบ้างนะคะ ก็ อ่า คุณปู่ก็ได้บ้านใหม่แล้วนะอย่างที่เห็น อ่า ก็ต้อง อ่า ยังไม่เสร็จนะคะ วันเรียกขวัญเสร็จแล้วถึงจะเสร็จนะคะ วันสิบเอ็ดค่ำเนาะสิบเอ็ดสิบเอ็ดค่ำก็จะเรียกขวัญถึงจะเสร็จงานเป็นที่เรียบร้อย อันนี้คืออันนี้คือยังไม่ได้เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคนดีสำหรับคลิปนี้นะคะน้องสมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ